สวัสดีค่ะ จากบริษัท ESS SYNTECH นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่อง PDT8A สำหรับร้านผ้ายืดนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราต้องมีการออกแบบ barcode ไว้แล้วนะคะสำหรับสินค้าที่เราจะใช้ เครื่อง PDT8A นะคะ ปุ่ม เปิดอยู่ตรงนี้นะคะ เมนูที่เราจะใช้งานเมนูแรกนะคะ คือ Database กดเลข1นะคะ เข้าไปในเมนู Inventory นะคะ กดเลข1หรือกด Enter ก็ได้นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะกรอกส่วนผู้ ยิงก่อนนั่นคือ Staff นะคะ กด F2 อันนี้สาธิตโดยใช้ชื่อว่า A นะคะ กดโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมายิง barcode สินค้าที่เราจะไปเก็บสต็อกนะคะ
แปลช่องว่างให้เสร็จ
อันนี้ก็คือ
ตีบอกว่าให้แปลช่องว่างให้
นี่เป็นข้อมูลที่พอเรายิงเนี่ย
สองเวอร์ชัน
มันจะโชว์ในฐานข้อมูลที่เรานำเข้าไปไว้ในเครื่อง PDT8A นะคะ
เลือก
อันนี้ก็จะยิงสักประมาณสัก 5-6 ข้อมูลนะคะ
สาม
ถ้าอย่างนี้ถ้าตอนนี้เปลี่ยนอะไรในนี้
แต่ก็ได้เลย
อันใหม่ก็จะ
เมื่อเราทำการยิงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นกด ESC ออกมานะคะ
ถามแล้ว
เราจะทำการ Export ข้อมูลออกเป็น text file นะคะ หรือจะเซนผ่าน USB ก็ได้นะคะ
เปิด
เราจะเข้าเมนูที่ 3 นะคะ Export to file
ไม่ได้
สำหรับ
จะลำบากนะ
ข้อมูลนะคะ เราจะสามารถตั้งชื่อได้นะคะ นี่ก็ตั้งเป็น A1 หรือ
ว่า
ชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนได้จากปุ่ม Control ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่หรือตัวเลขนะคะ อันนี้ใช้ชื่อไฟล์ว่า2นะคะ กดโอเค
นี่คือดึงจากเซิร์ฟเวอร์เขามาทำ
เมื่อส่งข้อมูลเรียบร้อยนะคะ จะมีเมนูที่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือ UDIT นะคะ จะเข้าได้2อย่างนะคะ
แล้วตอนทำเซฟ auto
จะเข้าผ่านเมนู UDIT ตรงนี้
เซฟ
เดี๋ยวต้องกด
หรือจะออกไปที่เมนู
กดปิดได้เลย
ด้านหน้าด้าน
เอาเหรอ
เมนูหลักนะคะ กดเลข2นะคะ ตามที่เขาแจ้ง กด password นะคะ 13579 กดโอเค
แล้วก็กลับมากด
เชื่อมต่อสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ หลังจากนั้น ที่คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเด้งเป็น ไฟล์ขึ้นมา ข้อมูลที่เรายิงเมื่อสักครู่เราตั้งชื่อว่า2นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่จะเป็นข้อมูล ที่เรายิงเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะแปลงข้อมูลเนี่ย เข้าเป็น Excel นะคะ ก็เปิด Excel ขึ้นมา เข้าที่เมนู Data นะคะ เข้าที่ From Text ไปนำข้อมูลที่เราเซฟไว้หน้าจอเมื่อสักครู่นี้เข้ามา นี่เป็นขั้นตอนที่เราจะแปลงจาก text file นะคะ เป็น Excel นะคะ จากที่ขึ้นแท็บนะคะ ให้เราเลือกเป็นคอมมานำแท็บออก กด next นะคะ ช่องต่างๆเนี่ยให้เลือกเป็น text นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในแถบของวันเดือนปีเนี่ยให้เราเลือกเป็น เดทนะคะ ก็คือเป็น รูปฟอร์ม เวลาก็เป็น เทคปกติ หลังจากนั้นก็กด เดทนะคะ ทีนี้ตรงจุดนี้จะไปเลือกว่าเราจะใส่ฟอร์มเนี่ย ในตัวเซลล์ตัวไหนนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วกดโอเค สังเกตที่หน้าจอค่ะ จะได้ฟอร์ม ต่างๆออกมานะคะ นี่จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดที่เราเก็บข้อมูลโดย ฐาน Database ขึ้นมานะคะ